เปิดโพสต์แรก แม่พิมพ์ แฟนทอยทอย หัวใจแหลกสลาย หลังต้องสูญเสียลูกสาวแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ จากกรณีเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญนักแสดงพระเอกวัยรุ่นซีรีส์วายอย่างทอยทอยธนภัทรชนะกุลพิสาร จากซีรีส์วายเรื่อง Where Are You the Series ซึ่งเป็นเด็กในสังกัดของเอมมี่แม็กซิมได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญหลังทะเลาะกับแฟนสาว เป็นเหตุให้แฟนสาวเสียชีวิตในที่สุด ล่าสุดทางด้านของแม่พิมพ์ แฟนสาวทอยๆได้ออกมาโพสต์รูปภาพของงานลูกสาวในงานศพ พร้อมกับข้อความสุดบีบหัวใจถึงลูกสาวเอาไว้ว่า หัวใจแหลกสลาย แม่จะเข้มแข็งให้ได้นะ พิมพ์ไม่ต้องห่วง ขอให้ลูกของแม่ไปสู่ภพภูมิที่ดี รักลูกสุดหัวใจ